ในยามที่แสงตะวันสีทองอ่อนละมุน อาบไล้เหนือผืนน้ำกว้างใหญ่ของแม่น้ำโขงที่เงียบสงบ ลูฟี่หรือหมวกฟาง ผู้รักอิสระและเสียงหัวเราะกำลังนั่งอยู่บนแพไม้ไผ่เก่าๆ ที่ลอยเท้งเต้งอย่างเชื่องช้า ดวงตาของเขาจ้องมองลงไปในน้ำสีเขียวอมน้ำตาลเบื้องล่าง หิวชะมัดเลย ปลาแถวนี้ต้องตัวใหญ่แน่ๆ เขาบ่นอุบอิบ พลางถูท้องตัวเองที่ว่างเปล่า ทันใดนั้นเงาร่างขนาดมหึมาที่เคลื่อนไหวอย่างสง่างามใต้ผิวน้ำก็ปรากฏขึ้นทำให้ผิวน้ำเกิดเคลื่อนกระเพื่อมอย่างประหลาด แสงสะท้อนจากเกล็ดสีรุ้งวูบบ้าเพียงชั่วพริบตาก่อนที่มันจะหายลับไปอย่างรวดเร็ว สุดยอด มีอะไรใต้น้ำนั่น ลูฟี่อุทานด้วยความตื่นเต้น มือเตรียมพร้อมจะยืดออกไปคว้าสิ่งที่น่าสนใจนั้น ในขณะที่เรือหางยาวของชาวบ้านแล่นผ่านไปในระยะไกล เสียงเพลงพื้นบ้านแว่วมาตามสายลม พร้อมกับกลิ่นหอมของอาหารไทยที่อบอวล ช่างเป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่และน่าค้นหาสำหรับโจรสลัดหนุ่มคนนี้ แต่อะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่ในแม่น้ำแห่งตำนานสายนี้ ความกระหายในการผจญภัยของลูฟี่ถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้งอย่างไม่อาจยับยั้งได้ ลูฟี่กระโดดลงจากแพอย่างไม่ลังเลเพื่อลองดำดิ่งตามหาสิ่งลึกลับนั้น เขาเชื่อว่ามันต้องเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือไม่ก็เป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสนใจอย่างแน่นอน นี่มันต้องเป็นเนื้อปลาในตำนานแน่ๆ เขาคิดในใจ พลางเตะขาแหวกว่ายอย่างสนุกสนาน แต่แล้วเขาก็ว่ายชนเข้ากับเรือหาปลาลำเล็กๆ ของชายชราผู้หนึ่ง ใบหน้าของชายชราผู้นั้นเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นจากแดดและลม เขาชื่อลุงบุญ เป็นชาวประมงพื้นบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่กับแม่น้ำโขงมาทั้งชีวิต ลุงบุญมองลูฟี่ด้วยความประหลาดใจและคนสงสัย ไอ้หนุ่มมาจากไหนกันนี่ มาเล่นน้ำกลางคืนแบบนี้ ไม่กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไง ลุงบุญเอ่ยถามเสียงทุ้ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรหรอ มีอะไรน่ากินไหม ลูฟี่ถามกลับอย่างไร้เดียงสา ลุงบุญถอนหายใจช้าๆ ก่อนจะเล่าเรื่องราวของพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์แม่น้ำโขง ตำนานเล่าว่าพญานาคคือผู้สร้างและคุ้มครองผู้คนในแถบนี้ ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดิน หากใครลบหลู่จะนำมาซึ่งภัยพิบัติ พญานาคท่านไม่ได้น่ากลัว ถ้าเราให้ความเคารพท่านนะไอ้หนุ่ม ลุงบุญอธิบายอย่างใจเย็น พลางชี้ให้ลูฟี่ดูบั้งไฟพญานาคที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงออกพรรษา แม่น้ำโขงไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งน้ำ แต่เป็นดวงใจของวิถีชีวิตชาวบ้าน เสียงกระแสน้ำไหลเอื่อยๆ กลิ่นคาวปลาจางๆ และเสียงสวดมนต์จากวัดที่อยู่ไกลๆ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ลูฟี่ฟังอย่างตั้งใจ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ความอยากรู้อยากเห็นของเขาก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นไปอีก ลูฟี่ตัดสินใจที่จะไม่สนใจคำเตือนของลุงบุญมากนัก เขายังคงมุ่งมั่นที่จะตามหาสิ่งที่เห็นใต้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฉันก็จะไปดูให้ได้ เขาประกาศกร้าว พลางใช้พลังยางยืดของเขาเหวี่ยงแขนลงไปในน้ำเพื่อจะตกปลา เงาขนาดมหึมานั้นอีกครั้ง การกระทำที่ไร้ความยั้งคิดของเขาทำให้ผิวน้ำเกิดฟองอากาศปุดๆ และน้ำกระเพื่อมอย่างรุนแรง ชาวบ้านที่กำลังประกอบพิธีลอยกระทงเล็กๆ ริมตลิ่ง ต่างพากันหันมามองด้วยความตกใจ ลุงบุญรีบเข้ามาดึงแขนลูฟี่ พอแล้วไอ้หนุ่ม อย่าไปรบกวนท่านเลยนะ ท่านอาจจะพิโรธได้ ลุงบุญเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ลูฟี่กลับไม่ฟัง เขายังคงพยายามที่จะจับสิ่งที่อยู่ในน้ำอย่างสนุกสนาน ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา แค่ปลาตัวใหญ่ๆเอง เขาตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจ เขาสังเกตเห็นชาวบ้านที่กำลังพนมมือไหว้แม่น้ำอย่างสงบ พวกเขามีสีหน้ากังวลเมื่อเห็นลูฟี่ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ลูฟี่เริ่มรู้สึกถึงสายตาหลายคู่ที่จ้องมา เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะลบหลู่ใคร เพียงแต่ความอยากรู้อยากเห็นตามสไตล์ของโจรสลัดทำให้เขาไม่ทันได้คิดถึงผลที่ตามมา ทำไมทุกคนต้องกลัวด้วยล่ะ ถ้ามีอะไรอยู่ตรงนั้น ฉันก็จะคุยกับมันเอง ลูฟี่พยายามพูดให้ทุกคนสบายใจ แต่ก็ดูไม่ได้ผล ลุงบุญส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ พญานาคไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดานะไอ้หนุ่ม ท่านมีอำนาจยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ ขณะที่ลุงบุญพูดจบ ผิวน้ำก็เริ่มปั่นป่วนมากขึ้นกว่าเดิม เงาดำทะมึนใต้ผิวน้ำดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเข้าใกล้ฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังตอบรับต่อการรบกวนของลูฟี่ ลูฟี่รู้สึกได้ถึงกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เขาเสียหลักล้มคะมำลงในน้ำ แม่น้ำโขงที่เคยสงบ กลับกลายเป็นบ้าคลั่ง เกิดน้ำวนขนาดใหญ่กลางลำน้ำ ท้องฟ้าที่เคยสดใส พลันมืดครึ้มไปด้วยเมฆดำทะมึน ลมกระโชกแรง พัดหวีดหวิว พัดเอาเศษไม้และใบไม้ปลิวว่อนไปทั่ว ลูฟี่พยายามที่จะตั้งหลัก แต่พลังอันมหาศาลของกระแสน้ำก็ถาโถมเข้าใส่เขาอย่างไม่ลดละ นี่ไม่ใช่คลื่นลมธรรมดา มันคือพลังที่เหนือธรรมชาติ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ลูฟี่ร้องด้วยความตกใจเป็นครั้งแรก เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลจากใต้น้ำ ราวกับมีบางสิ่งกำลังโกรธแค้นอย่างสุดซึ้ง ความคึกคะนองของเขาพลันหายไป กลายเป็นความรู้สึกยำเกรงที่ไม่เคยมีมาก่อน ลุงบุญรีบตะโกนบอก นั่นไง พญานาคท่านพิโรธแล้ว ขอขมาท่านเดี๋ยวนี้ไอ้หนุ่ม ทันใดนั้น ผิวน้ำที่ปั่นป่วนก็แยกออกจากกัน เผยให้เห็นศีรษะอันโอฬารของพญานาคราช สีเขียวมรกตเรืองรองราวกับอัญมณี เกล็ดขนาดใหญ่ สะท้อนแสงไฟที่ริบหรี่ดุจดวงดาว ดวงตาของท่านทอประกายเรืองรองด้วยอำนาจและปัญญาที่ยากจะหยั่งถึง มันเป็นภาพที่งดงาม ตื่นตะลึง และน่าสะพรึงกลัวในคราวเดียวกัน ลูฟี่แข็งทื่อไปชั่วขณะ เขาไม่เคยเห็นสิ่งใดที่มีพลังและสง่างามเช่นนี้มาก่อน ลุงบุญรีบดันลูฟี่ให้พนมมือไหว้ กราบขอขมาท่านพญานาค ลูกหลานผู้โง่เขลาได้ล่วงเกินท่าน ขอท่านโปรดอภัย ลูฟี่ทำตามอย่างงงๆ แต่ก็พนมมือขึ้นอย่างจริงใจ ดวงตาของพญานาคจ้องมองมาที่ลูฟี่อย่างพินิจ ก่อนที่กระแสน้ำจะค่อยๆสงบลง เมฆดำบนฟ้าก็เริ่มจางหาย เหลือไว้เพียงความเงียบงันและความโล่งอกที่ยากจะอธิบาย พญานาคไม่ได้เอ่ยคำใด แต่ในจิตใจของลูฟี่ เขารู้สึกเหมือนได้รับสารบางอย่าง การสื่อสารที่ไม่ได้ผ่านเสียง แต่ผ่านความรู้สึกอันลึกซึ้ง พญานาคแสดงให้เขาเห็นภาพของแม่น้ำโขงที่ไหลยาวมานับพันปี ภาพของชีวิตที่พึ่งพาสายน้ำแห่งนี้ ภาพของความอุดมสมบูรณ์และภัยพิบัติที่พญานาคได้เฝ้าดูแลมาตลอด ลูฟี่เห็นถึงความเชื่อมโยงอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างแม่น้ำกับผู้คน และเห็นถึงสมบัติที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่ทองคำหรืออำนาจ แต่คือความสมดุลและความเคารพในธรรมชาติ ลูฟี่ผู้มักจะคิดถึงการต่อสู้และการผจญภัยในแบบของเขา ได้สัมผัสถึงความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณเป็นครั้งแรก เขาพนมมือไหว้อีกครั้งด้วยความเคารพอย่างแท้จริง ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไม่รบกวนท่าน ขอบคุณมาก เขาพูดเสียงแผ่วเบา หลังจากนั้น ลูฟี่กับลุงบุญก็นั่งกินข้าวเหนียว ส้มตำ และปลาเผาด้วยกันริมแม่น้ำโขงที่กลับมาสงบอีกครั้ง ลูฟี่กินอย่างเอร็ดอร่อยเป็นพิเศษ เขารู้สึกถึงรสชาติของความสุขสงบและมิตรภาพที่ได้รับจากลุงบุญและชาวบ้าน ลูฟี่ได้เรียนรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่ยิ่งใหญ่กว่าการตามหาแค่สมบัติที่จับต้องได้ เขามองไปยังแม่น้ำโขงที่ทอประกายระยิบระยับใต้แสงจันทร์ พญานาคค่อยๆเลือนหายกลับลงสู่ใต้ผิวน้ำอย่างเงียบเชียบ ทิ้งไว้เพียงความอบอุ่นในใจ ลูฟี่สัญญาจะปกป้องความมหัศจรรย์เช่นนี้ไว้ โลกนี้ยังมีเรื่องสุดยอดอีกเยอะเลย เขาพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้มกว้าง ก่อนจะโบกมือลาลุงบุญ และก้าวออกเดินทางสู่การผจญภัยครั้งใหม่ พร้อมกับความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นในหัวใจ